Kick.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมโพสต์ห้องนั่งเล่นเกมกันอีกเช่นเคยนะ เราเข้ามาเติมพลังงานให้กับตู้รักษาอาคารของเราดีกว่านะครับ เข้ามาทำภารกิจแป๊บหนึ่ง เพราะว่านี่คือเวลาทำงานแล้วนะ ถ้าไม่เติมตอนเนี้ยผมกลัว <laughs> โดนปล้นบ้านจังเลย เอาปลอดภัยไว้ก่อน มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับคลิปนี้ ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพราะว่า เพื่อนน้อยมาก คนดู คนติดตามน้อยมาก ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ เฮ้ย เราตายจริงด้วย โอ้โห โอ้โห ช้าไปแล้ว แสดงว่าโดนถล่มเมื่อคืนแน่เลย ทำไมมันได้จังหวะพอดีจังเลยวะ โอ้ ซอกเดิมเราจะไปไหม คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกัน